สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้พบกับครูบูมอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้คุณครูบูมจะสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Scratch ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Google Chrome จากนั้นพิมพ์ว่า Scratch ที่ช่องค้นหาของ Google Chrome เลยนะครับ จะปรากฏเว็บไซต์ scratch.mit.edu นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุด จะพบคำว่าดาวน์โหลด ให้นักเรียนคลิกไปเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะมาหน้าถัดไป ให้นักเรียนเลือกคลิกดาวน์โหลดโดยตรง กดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นคอมพิวเตอร์จะให้เราเลือกที่เก็บไฟล์ ให้นักเรียนเลือกที่เก็บไฟล์ให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึก ให้นักเรียนสังเกตที่มุมซ้ายล่างว่าโปรแกรมกำลังดาวน์โหลดแล้วหรือยัง เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเปิดขึ้นมา จากนั้นกดติดตั้งตามที่โปรแกรมได้เซตค่าไว้ให้แล้ว รอโปรแกรมติดตั้งสักครู่ กดเสร็จสิ้น เป็นอันเรียบร้อย เสร็จสิ้นวิธีการติดตั้งโปรแกรม Scratch ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าหากนักเรียนนั้นไม่สามารถติดตั้งโปรแกรม Scratch ได้หรือไม่สะดวก นักเรียนสามารถใช้งานโปรแกรม Scratch บนเบราว์เซอร์ได้เลยก็ได้นะครับ นักเรียนอยากรู้ไหมเอ่ยว่าต้องทำยังไงถึงจะใช้งาน Scratch บนเบราว์เซอร์ได้ ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์คำว่า Scratch และคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ scratch.mit.edu จากนั้นให้นักเรียนสังเกตที่แถบบนสุด ให้คลิกไปที่คำว่าสร้าง เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานโปรแกรม Scratch บนเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปติดตั้งเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งและใช้งานโปรแกรม Scratch ทั้ง 2 วิธี นักเรียนสะดวกใช้งาน Scratch วิธีไหน ลองเลือกและนำไปเปิดใช้งานกันดูเลยนะครับ คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ